ค่ะ ณ ขณะนี้ความคืบหน้าในการช่วยเหลือแรงงานไทยในอิสราเอลเป็นอย่างไรบ้างแล้วคะ
ครับต้องต้องต้องชี้แจงว่าท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับได้ ให้ความสำคัญต่อการให้ช่วยช่วยเหลือแรงงานไทยที่ กลับมาจากประเทศอิสราเอลนะครับเนื่องจากได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์การสู้รบครั้งนี้นะครับโดยถือว่าการให้ความช่วยเหลือ ของแรงงานไทยนะครับเป็นภารกิจเร่งด่วน ที่กระทรวงแรงงานต้องติดตามอย่างใกล้ชิดและให้ความสำคัญอย่างสูงสุดนะครับซึ่งกระทรวงได้เริ่มปฏิบัติการให้ความช่วยเหลือแรงงานไทยไปแล้วนะครับเช่นหนึ่งการเยียวยา
ครับ
เป็นการให้ ให้แรงงานไทยที่ เป็นสมาชิกกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานต่างประเทศนะครับ และอยู่ในความคุ้มครองอยู่เมื่อกลับถึงประเทศไทยแล้วกระทรวงแรงงานจ่าย รายละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาททันทีนะครับตามสิทธิประโยชน์เงินสงเคราะห์ กรณีประสบปัญหาต้องเดินทางกลับประเทศ ก่อนครบสัญญาจ้างจากเหตุสงครามนะครับ อันที่สองนะครับเป็นเรื่องของการหางานให้
ครับ
แรงงานได้มีงานทำใหม่ทั้งในและต่างประเทศนะครับ
อืม
โดยกระทรวงแรงงานจะเจรจากับ แรงงานไทยที่ยังไม่หมดสัญญาและประสงค์จะกลับไปทำงานที่อิสราเอลต่อให้สามารถกลับไปทำงานได้เมื่อเหตุการณ์สงบซึ่งพรุ่งนี้นะครับผมต้อง ไปประชุมกับทาง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับและก็มีท่านทูต
ครับ
ทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยก็จะมาประชุมด้วยนะครับเพื่อหาทางแก้ไข ในประเด็นว่าแรงงานไทยที่ ต้องประสบปัญหาภัยสงครามต้องกลับประเทศนะครับ โดยจะให้กลับไปทำงานกับนายจ้างเดิมหรือนายจ้างใหม่ที่ประเทศอิสราเอลนะครับเพื่อเป็นความความต้องการของแรงงานที่อยากกลับไปทำงานต่างประเทศนะครับหากไม่ประสงค์กลับไปทำงานที่อิสราเอลนะครับสามารถแจ้งความประสงค์มาที่กระทรวงแรงงานเพื่อเดินทางไปทำงานประเทศอื่นนะครับเช่นตอนนี้เรา
ครับ
อืม
มี
อืม
แรงงานไทยที่อยากไปทำงานในภาคเกษตรของ เกาหลีใต้นะครับในโครงการวีซ่า
อ๋อ
อี แปด ซึ่งมีรายได้เดือนนึงไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น บาท ห้าหมื่น บาทเหมือนกันนะครับ
ครับ
อืม
ซึ่งเป็นค่าตอบแทนที่ใกล้เคียงกับประเทศอิสราเอลนะครับก็เป็นวิธีการหนึ่งที่เราจะพยายามให้เขาไปทำงานต่างประเทศในประเทศอื่นที่มีสภาพค่าจ้างที่ใกล้เคียงกันหรือไม่ก็เป็นประเทศออสเตรเลียนะครับซึ่งเป็นทำงานในภาคเกษตรเหมือนกันครับนี่เป็นวิธีการที่เราจะเยียวยาส่วนอันที่สองอันที่สามนะฮะเป็นวิธีการ
ครับ ครับ
เอ่อให้มีการ ฝึกทักษะฝีมือรองรับอาชีพใหม่นะครับโดยให้กรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับให้แรงงานไทยที่กลับจากอิสราเอล
ครับ
สามารถติดต่อได้ที่สถาบันและสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานที่ตั้งอยู่ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับเพื่อ รับการฝึกทักษะด้านอาชีพเสริม เมื่อจบไปแล้วสามารถไปประกอบอาชีพเลี้ยงครอบครัวได้นะครับ และที่สำคัญตรงนี้มันมีเงินค่าจ้างค้างจ่าย
ครับ
ที่แรงงานกลับมาก่อนแล้วนายจ้างยังไม่จ่ายในส่วนนี้เราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะก็จะประสานให้ฝ่ายแรงงาน ไทยที่ประจำอยู่ประเทศอิสราเอลคือทูตแรงงานของไทยนะครับที่อยู่ประจำที่อิสราเอลเนี่ยประสานนายจ้างเดิมเพื่อดำเนินการจ่ายค่าจ้างส่วนที่เหลือยังค้างจ่ายอยู่นะครับซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการเจรจาเพื่อให้แรงงานไทยได้รับ สิทธิ์ที่จะได้ค่าจ้างค้างจ่ายเดือนเดือนที่ผ่านมาให้ครบถ้วนด้วยนะครับอันนี้เป็นวิธีการที่เราต้องติดตามให้แรงงานไทยที่กลับมาจาก
ครับ
ประเทศอิสราเอลด้วยครับ
ครับผมเอาทีนี้ผู้ที่ประสงค์จะทำงานในบ้านเราต่อเงี้ยเราเราพอจะมีแหล่งงานที่รายได้มันอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าไม่ลดลงมามากไหมฮะมีมีได้มีไ
อืม
คือตรงนี้ในถ้าพูดถึงงานในบ้านบ้านเราเนี่ยยังไงเราต้องยอมรับว่า
ทยทำครับ ครับ
ค่าตอบแทน น้อยกว่าที่อิสราเอลแล้วแต่ว่าพยายาม
อืม
หาอาชีพที่เขามีความมั่นคงในอาชีพนะครับถึงแม้เงินเดือนอาจจะไม่เท่าที่อิสราเอล
ครับ ครับ
แต่ต้องเป็นค่าค่าตอบแทนที่ทำงานแล้วมีความมั่นคงสามารถทำงานในระยะยาวได้นะครับหรือไม่ก็ถ้าเขาไปรับการฝึกทักษะฝีมือมีการ
ครับ
upskill ในตำแหน่งที่สามารถออกไปทำงานได้อย่างน้อยได้เงินเดือนเดือนละประมาณ สองหมื่น บาทขึ้นไปก็ถือว่าเป็นค่าตอบแทนที่เหมาะสม และที่สำคัญมันมีโครงการ ฝึกอาชีพหรือให้ให้เขาทำงานในอาชีพอิสระนะครับหรือ
ครับ
เอางานจากบริษัท จากสถานประกอบการไปให้ทำที่บ้านก็สามารถทำได้นะครับก็ถือว่าเป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้คนงาน
ครับผม
มีโอกาสสร้างงานสร้างอาชีพได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ
ครับ
อืม
อืมทีนี้ครับผมเชิญครับ
นั่นก็ ค่ะนั่นก็หมายความว่าจะดูแลในเรื่องของการที่ทำให้แรงงานที่เดินทางกลับมาแล้วเนี่ยยังคงมีรายได้อยู่ซึ่งสามารถที่จะทำงานในประเทศไทยก็ได้หรือว่าจะไปทำงานที่ประเทศอื่นๆก็ได้ตามความประสงค์แบบนั้นถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับและที่อีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะเสนออาจจะต้องเสนอให้ ธนาคารที่แรงงานก่อนเดินทางไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลนะครับ
ค่ะ
เพราะตอนตอนไปบางคนไปกู้กู้ธนาคารใช่ไหมครับหรือเอาที่ดินไปจำนองจำนำเนี่ยผ่านธนาคารต่างๆไม่ว่าจะเป็นธนาคารธกสหรือธนาคารอื่นเนี่ยก็อยากเสนอไปให้ธนาคารเหล่านี้นะครับ
อืม
เอ่อพัก การชำระหนี้หรือ หยุดการจ่ายดอกเบี้ยไปสักระยะหนึ่งอาจจะเป็นสองปีสามปีเพื่อให้แรงงานเขามีโอกาสได้ฟื้นตัวนะครับเพราะว่า
อืม
ก่อนเดินทางบางรายเนี่ยได้ กู้หนี้ยืมสินหรือไป กู้เงินที่ธนาคารนะเขาต้องเสียดอกเบี้ยนะครับทีนี้ประเด็นที่เราต้องให้ความช่วยเหลือก็คืออยากให้ธนาคารเนี่ยนะครับ เอ่อพัก การชำระหนี้ไว้ก่อนนะครับหรือเอ่อกำหนดอัตราการเสียดอกเบี้ยที่เป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์ที่จะต้องจ่ายให้กับแบงก์เนี่ยเป็นเวลาที่เหมาะสมอาจจะเป็นสองปีหรือสามปีเนี่ยเหล่านี้เป็นต้น
ครับ ครับ
นะครับก็เป็นวิธีการให้เขาเยียวยาสภาพจิตใจเพราะบางบางท่านเนี่ยแรงงานบางท่านเนี่ย กังวลว่ากลับมาแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปเสียดอกเบี้ยเอาเงินที่ไหนไปใช้หนี้ที่ยืมไปก่อนไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลด้วยนะครับ
อืม
อืม
อืม ค่ะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วว่ามีส่วนที่กู้ยืมเงินแล้วก็ไปตรงนี้ก็ต้องมาเคลียร์ถามเพิ่มเติมค่ะเห็นว่าอาจจะมีแรงงานไทยบางส่วนเนี่ยไม่ได้รอเครื่องบินของภาครัฐเนี่ยบินไปรับแต่ว่าอาจจะซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วบินกลับมาก่อนเองเลยในส่วนนี้เนี่ยสามารถที่จะไปติดต่อกับหน่วยงานรัฐเพื่อเพื่อขอความช่วยเหลือในเรื่องของค่าเดินทางอะไรต่างๆได้ไหมคะปลัด
ได้ได้เลยครับ
ค่ะ
เพราะว่ารัฐบาลมีนโยบายให้แรงงานไทยนะครับที่กลับโดยผ่านทางสถานทูตไทยที่อิสราเอลหรือแรงงานที่กลับเองโดยเสียค่าใช้จ่าย ซื้อตั๋วเครื่องบินเองสามารถมาเบิกค่าใช้จ่ายนะครับจากรัฐบาลได้นะครับโดยให้ไปติดต่อที่สำนักงานแรงงานจังหวัดนะครับทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยนะครับหรือที่มาที่กระทรวงแรงงานก็ได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
เพื่อ เอ่อให้นำหลักฐานที่เกี่ยวข้องเช่นสัญญาจ้างกับนายจ้างเดิมหรือ ตั๋วเครื่องบินนะครับหรือ boarding pass นะครับที่เสียค่าใช้จ่ายไปสามารถตรวจสอบได้อยู่แล้วว่ามีการจ่ายเงินค่าตั๋วเครื่องบินเท่าไหร่สามารถเบิกค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้อยู่แล้ว
ครับผม
อืมดีเลยนะคะมาที่ในเรื่องของสิทธิแรงงานบ้างค่ะท่านปลัดคะ หลายกรณีเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอาจจะเอ่อว่างงานระหว่างนี้หรือว่าอาจจะกลับมาแล้วมีอาการบาดเจ็บหรือทุพพลภาพหรือบางกรณีเนี่ยเสียชีวิตสิทธิของแรงงานที่เดินทางไปทำงานยังต่างประเทศโดยเฉพาะที่อิสราเอลแบบนี้เนี่ยค่ะมีส่วนคุ้มครองอย่างไรและญาติจะต้องดำเนินการอย่างไรหรือว่าตัวแรงงานเองเนี่ยที่กลับมาแล้วเนี่ยต้องดำเนินการอย่างไรกันบ้างคะ
อืม ครับ อืม
ครับคือแรงงานแรงงานไทยที่กลับมาจากภาวะสงครามเนี่ยได้รับเงินช่วยเหลือจาก กองทุนช่วยเหลือคนหางานไปทำงานต่างประเทศรายละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาเดินทางมาสมัครไปทำที่กองทุนก่อนเดินทางไปอิสราเอลนะครับซึ่งแรงงานส่วนใหญ่ก็เสียเงินสมัครเป็นสมาชิกกองทุนได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นแรงงานที่กลับมาก็น่าจะได้เงินจำนวนคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
อืม
นี่ส่วนที่ได้จากประเทศไทยนะครับถ้ากรณีที่แรงงานเสียชีวิตนะครับหรือ เอ่อบาดเจ็บเนี่ยนะครับนอกจาก การหนีภัยสงครามได้รับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถ้ากรณีบาดเจ็บพิการก็ได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ทุพพลภาพ สามหมื่น นะครับถ้าเสียชีวิตได้รับเงินให้ทายาท
ครับ
สี่หมื่น บาทเงินค่าจัดการศพอีกไม่เกิน สี่หมื่น บาทนะครับแต่ถ้าเป็นการบาดเจ็บ จากที่ประเทศอิสราเอลนะครับก็สามารถได้รับเงินช่วยเหลือจากกองทุนประกันสังคมจากรัฐบาลอิสราเอลอีกนะครับเช่น
อืม
ถ้ามีบาดแผลบาดเจ็บ เอ่อไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะไม่ได้แต่ถ้า
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ก็จะได้เงินก้อนเดียวจากเอ่อรัฐบาลอิสราเอลโดยกองทุนประกันสังคมอิสราเอลนะครับ
ครับ
หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น
อืม
บาทนะครับประมาณนั้นนะครับที่จะช่วยเหลือเยียวยาแรงงานไทยแต่ถ้า เอ่อบาดเจ็บ มากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก็จะได้เงินดูแลตลอดชีวิตเลยนะครับจนกว่าจะเสียชีวิต
ครับ
ก็จะได้รายละประมาณ สามหมื่น ห้าพัน บาทต่อไปเลย
ครับผม
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าตายถ้าถ้าตายนะฮะถ้าตายได้รับเงินภรรยา
ทีนี้
จะได้รับเงิน จนกว่าจะมีสามีใหม่เดือนละประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้าบุตรบุตรก็ได้รับการดูแลเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นถึงหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับจนอายุสิบแปดปีจากกองทุนประกันสังคมอิสราเอลนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะทีนี้ค่ะท่านปลัดคะหลายหลายหลายส่วนอย่างที่ได้ฟังไปเนี่ยก็จะเป็นการชดชดเชยจากรัฐบาลหรือว่านายจ้างทางฝั่งอิสราเอล แล้วแรงงานเนี่ยจะต้องดำเนินการในการติดต่อกับทางอิสราเอลด้วยด้วยตัวเองไหมคะครอบครัวต้องติดต่อเองหรือว่าจะมีหน่วยงานรัฐช่วย
อ๋อไม่ติดต่อติดต่อที่ที่สำนักงานแรงงาน
อ่า
ทุกจังหวัดได้เลยครับเดี๋ยวทางเอ่อทางจังหวัดเขาแจ้งข้อมูลมาที่กระทรวงกระทรวงให้สถานทูตไทย
อืม
โดยฝ่ายแรงงานนะครับจะดำเนินการติดต่อให้นะครับไม่ต้องกังวลในประเด็นนี้
อืม นี่แหละนะคะ
นะครับ
ครับผม
อืมบางคน
อืม
นะครับ
เริ่มต้นไม่ถูก
ใช่นะฮะหนึ่งหกเก้าสี่ใช่ไหมฮะอันนี้น่าจะเป็นช่องทางที่ง่าย
ค่ะ
เอ่อสามารถสอบถามข้อมูลที่เบอร์หนึ่งหกเก้าสี่ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยหรือที่ศูนย์ช่วยเหลือแรงงานแรงงานไทยที่กลับจากอิสราเอลที่อยู่ประจำอยู่ทุกจังหวัดได้เลยนะครับที่สำนักงานแรงงานจังหวัดทุกจังหวัดนะครับ
ที่สุด ครับ ครับผมอ่ะวันนี้ก็น่าจะครบถ้วนทุกประเด็นนะครับต้องขอบคุณคุณไพโรจน์มากเลยนะครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณค่
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ